คืนนี้เอ็มอยู่ห้องทั้งวัน พอตกเย็นก็เลยอยากออกไปเดินเล่นข้างนอก เอ็มใส่เสื้อยืด กางเกงสบายสบาย แล้วหยิบถุงผ้าออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน ข้างนอกอากาศไม่ร้อนมาก มีลมพัดมาเป็นพักๆ เอ็มชอบถนนตอนดึกๆเพราะคนไม่เยอะ ไฟข้างทางสลัวๆดูสบายตา จากห้องเดินไปไม่ไกลก็ถึงร้านสะดวกซื้อ เอ็มหยิบตะกร้า แล้วค่อยๆเดินดูของในร้าน วันนี้เอ็มซื้อขนมปัง นม กล้วย แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวด ก่อนเดินกลับ เอ็มแวะกดโกโก้อุ่นที่ตู้กาแฟในร้านมาดื่มระหว่างทางกลับบ้านด้วย เอ็มเดินถือถุงกับแก้วโกโก้กลับห้องเงียบๆคนเดียว ไฟข้างถนนไม่สว่างมาก แต่เอ็มก็รู้สึกปลอดภัย เพราะเป็นทางเดิมที่เดินประจำ คืนนี้เอ็มกะว่าจะอุ่นนมทานกับขนมปัง แล้วค่อยอาบน้ำนอน เอ็มคิดว่าบางทีการได้ออกไปเดินซื้อของคนเดียวตอนดึกๆ ก็ช่วยให้สบายใจขึ้นได้เหมือนกัน